สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเชื่อเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลกันแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับแล้วก็แชร์ติดตามมันไว้ toonunited featuring เจ๊ดำทุกวันนะ ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย@ตูน33นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ@ตูน33นะจ๊ะ เอาเรื่องมือวันเสาร์นะครับเริ่มมาที่สวีเดน ออลสเวนคานก่อนเลย2ทุ่มตรงครับคัลมาร์ดวลกับเยอร์การ์เด้นนะครับคัลมาร์ชนะ2แพ้3เยอร์การ์เด้นชนะ3เสมอ1แพ้1ฟอร์มไม่ต่างกันเยอะแต่ว่า head to head เนี่ยเยอร์การ์เด้นดีกว่าเล็กๆนะครับชนะ3คัลมาร์ชนะไป2จากครั้งล่าสุดที่เจอกันนะตัวเลยครับคัลมาร์ในบ้านวินส์โอซูจีโรเบิร์ตโกยานี่และกองหน้าอย่างดิโนอิสลาโมวิชนะส่วนเยอร์การ์เด้นครับซาเมลดาวต็อกแม็กเหงียนและกองหน้าใช้เดนิสฮัมเมดคู่นี้เยอร์การ์เด้นบุกไปบังคับชนะ1ประตูแฟนเฮ1แขน2ประตูเฮเต็มๆซึ่งจะทำแล้วเยอร์การ์เด้นดูดีกว่านะในทุกมิติเลยน่าจะบุกเก็บ3แต้มได้อยู่ด้วยยิงทะลุไปไกลแค่ไหนนะครับทีมเยือนนะเยอร์การ์เด้น ไปต่อกันที่5ทุ่มตรงนะครับนอร์เวย์ทิปเปลิกาเอ็นซาบบอก08ดวลกับ เอสเค บรานนะซาบบอกชนะ2แพ้3 เอส เค บรานชนะ2เสมอ2แพ้1ฟอร์มใกล้เคียงมาก Head to Head บรานดีกว่าเล็กน้อยชนะ2เสมอ2แพ้ซาบบอกไป1เกมจาก5นัดล่าสุดนะครับตัวผู้เล่นนะซาบบอกวันนี้แฟรงคลินเทโบไอมาเชอร์และกองหน้าใช้เฮนริกไมสเตอร์ส่วนบรานนะครับมีจาเฟตเซรีเอมิลคอนวิกและกองหน้าใช้นิคลาสคาสโตรนะคู่นี้บรานบุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆยิ้มหวานเลยแต่ถ้าเสมอพังกันทั้งแถบซึ่งจะนำดูแล้วพวกเขาก็ดูดีกว่าซาบอกเล็กน้อยน่าจะบุกเบียดเบียด1ประตูอะไรแบบนี้3แต้มน่าจะทำได้นะครับมองทีมเยือนนะ เอสเค บราน ปิดท้ายที่สวิสซูเปอร์ลีกนะครับ5ทุ่มตรงนะลูกาโน่ดวลกับกราสฮอปเปอร์ซูริกนะครับลูกาโน่ชนะ3แพ้2กราสฮอปเปอร์ชนะ2เสมอ1แพ้2ฟอร์มใกล้เคียง head to head เท่ากันเลยชนะฝั่งละ2เสมอไป1เกมจากคณะล่าสุดนะครับตัวผู้เล่นนะลูกาโน่วันนี้ซาโลเดคารีอาแวมาบิลและกองหน้าอย่างเรนาร์ดดาดาชอปส่วนกราสฮอปเปอร์ไปเยือนนะครับมีทั้งลาสไมล์เรนาโตสเตเฟนและกองหน้าใช้บอริสบาบิชนั่นเองนะคู่นี้ลูกาโน่บังคับชนะ1ประตูแฟนๆยิ้มได้ครึ่งมุมปากอยากยิ้มกว้างๆต้อง2ประตูห่างซึ่งจะได้ไปแล้วชั่วโมงนี้โอกาสแบ่งแต้มมีสูงเลยมองทีเดียวนะครับ Grasshopper Zurich สรุป3ทีมยอดทองเป้าค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้นะครับเยอร์การ์เด้น เอสเค บรานและ Grasshopper Zurich ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางเรา toonunited featuring เดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันแบบนี้ไปแล้วสวัสดีครับ